ปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขา มังนามัสสามิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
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 ปาณาติป
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเล
จุดเทียนข้างบนนะครับ สาธุ ภันเต ภิกขุสังโฆ ชยมังคลัง อาราธนานังกโร มา
หันธ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพาคณะการังกโรมาเส
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง นาราคิริงคชวรังอติมาตภูตัง ดาวากิจากมสนีวสุดารุนันตัง เมตังบุเสกวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง อุคิตคาตมติหาทสุดารุนันตัง ตาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตัง อิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง กาตวานกาตมุตรังอิวตาปินิยา จินจายตุภวจนังชนะกายมาเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาดาภิโรติสมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปริปัชริโตชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง นันโทปนันทพุจคังวิบุทังมเหติง โกเตนะ เถระภุชเกนะ damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalaṃ.
สวัสดีจ้า
Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalaṃ. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño.
Mahākāruṇiko
nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ครับ ตอนนี้ท่านพระพุทธก็ได้สวดไปเรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหลครับ เรียนเชิญนะครับ ญาติธรรมท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับท่านใด ยังไม่ได้ใส่บาตรก็ขอเรียนเชิญครับครับขณะนี้พิธีใส่บาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เรียนเชิญนะครับ ขณะนี้พิธีใส่บาตรและตักบาตรก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ แรม 14 ค่ำ เดือน 1นะครับเดือนอ้ายก็จะหมดไปแล้วนะครับ ครับเรียนเชิญครับท่านที่อยู่ข้างหลังที่ยังไม่ได้ใส่บาตรก็ขอเรียนเชิญนะครับ ครับนี้พิธีใส่บาตรและตักบาตรเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เรียนเชิญครับ วันนี้ก็วันที่ 10 มกราคมนะครับ 2567 ซึ่งตรงกับวันแรม 14 ค่ำ เดือนอ้ายนะครับ เดือนอ้ายเดือนหนึ่งก็จะหมดไปแล้วนะครับ เดือนอ้ายพรุ่งนี้ก็เป็นเดือนยี่แล้ว เรียนเชิญครับท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตร ยังไม่ได้ใส่บาตรก็ขอเรียนเชิญนะถ้าอยู่ข้างหลังเรียนเชิญนะครับ พิธีใส่บาตรและตักบาตรก็เริ่มขึ้นแล้วแต่ท่านที่ได้นำเครื่องไทยธรรมก็วางไว้ตรงหน้าท่านก่อน ก็กล่าวคำถวายเสร็จแล้วก็มาประเคน คือถวายพระคุณเจ้านะครับ เราตั้งใจมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ดวงวิญญาณ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เรียนเชิญนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็หลายท่านด้วยกันได้อุทิศส่วนกุศล ได้มาทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟ ใช้หนี้สงฆ์แล้วก็ หลายท่านด้วยกันไม่ได้เอ่ยชื่อก็กราบขออภัยด้วยนะครับแต่บางทีเราจดไม่ทันก็มี ก็ขอกราบขออภัยครับท่านได้คิดตั้งใจแล้วได้ปรารถนาแล้วนะครับได้มาร่วมทำบุญเมื่อเช้าวันนี้ซึ่งเป็นวันสมณะวันขึ้น10วันศีลวันพระใหญ่ครับวันธรรมสวนะ วันพระใหญ่ แรม 14 ค่ำเดือน หยุดหมดไปแล้วนะครับเดือน อ้ายจะหมดไปแล้วนะครับ แต่โบราณเรียกเดือนดับเดือนดับนะครับ ท่านเรียนเชิญครับยังไม่เสร็จนะครับท่านที่อยู่ข้างหลังเชิญครับ พิธีใส่บาตรและตักบาตรเริ่มขึ้นแล้ว ในท่านที่ได้นำเครื่องไทยธรรม ก็วางไว้ตรงหน้าท่านก่อนพอกล่าวคำถวายเสร็จแล้วก็มาประเคน ที่ถวายพระพุทธเจ้าได้นะครับ แต่ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะครับท่านที่อยู่ข้างหลังเรียนเชิญนะครับ อันนี้ก็หลายท่านด้วยกันที่ได้ท่านตั้งใจมาร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ใช้อานิสงส์แล้วก็ สร้างศาลาบำเพ็ญกุศล บาง ชัดครับเชิญครับขอบคุณครับ สำรวยรู้แล้วเนาะจดไม่ทันเลย ครับเรียนเชิญครับ
เบิ่งเด้อนะ อ้อมเจดีย์นะเป็นหน้าเทียมเป็น ปู่แล้วก่อนนะ หน้าเทียมนะ อีกหน่อยหนึ่งมันจะแล้วนะ หน้าเทียมนะหน้าเทียมเทียมนะ ไปเบิ่งแน่ บริจาคผู้ใดดอกนั่นนะ พระธรรม พระธรรม เบิ่งได้ไหม
พระธรรมท่านพระธรรม
แต่จางเข้ามันจางเข้ามันแพงโพดจางเข้านะ
พระธรรม
จางเข้ามันแพงก็เลย
พระธรรมพระธรรม
พามันกาสู้กี ช่วยลูกกี คนนะต้องการคนต่อคนนี้ไม่ได้เป็นธรรมชาติครับพระธรรม จางเปลี่ยนได้กับพระธรรมนะ
เรียนเชิญแดงเลยครับ
สลัดพร้อมเลยอาจารย์เทศนี่สลัดพร้อมเลย
พระธรรมพระธรรมพระธรรม พระธรรม
สลัดแท้ไปที่ก่อนสลัดนะ
ขอโทษนะครับเด้อ
คณะกรรมการเขาก็ไปซอยอยู่คณะกรรมการก็เลย อาจารย์นิ่มก็ไปซอยอยู่
พระธรรม
ตาเตี้ยนตาเฮืองไปซอยก็ คนจะไปซอยแล้วว่ามันไปซอยอยู่ปู่ย่าเทียนก็ได้
มายังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุ โน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
เปิดฝาแต่ไว้ ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาต
อัมหากันเจวะ
ุ อัมหากันเจวะ
มาตาปิต
มาตาปิตุ
ุ อาทินันจา
อาทีนันจา
ยาตกานันจา
ยากตานันจา
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆราตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจร
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ิญ ข้าพเจ้าทั้งหลา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหา
ซึ่งภัตตาหา
ร และจตุปัจจั
ร และจตุปัจจั
ย พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี
ย พร้อมทั้งข้องบริวารทั้งหลายเหล่านี
แด่พระภิกษุสงฆ์
้ แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงกรุณารับ
จงกรุณารับ
ซึ่งภัตตาหา
ซึ่งภัตตาหาร
ร และจตุปัจจั
และจตุปัจจัย
ย พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งข้องบริวารทั้งหลายเหล่านี
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติทั้งหลา
และแก่ญาติทั้งหลาย
ย มี บิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
และลูกๆหลา
และลูกๆหลา
นๆผู้วายชนไปแล
นๆผู้วายชนไปแล
้ว ข้อจงเป็นผู้ได้ร
ว ขอจังเป็นผู้ได้รับ
บ ส่วนบ
ส่วนบุญ
ุญ แห่งทานนี
แห่งทานนี้
้ และพร้อมนี
และพ้ร้อมนี
ข้อจงเป็นไป
ขอจงเป็นไป
เพื่อเหล่าเทวดาทั้งหลาย
ด้วยเหล่าเทวดาทั้งหลา
ภูตทั้งหลา
ย ผู้ทั้งหลา
ย สัมภเวสีทั้งหลา
ย สัมภเวสีทั้งหลาย
ย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลา
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ย และสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปว
และสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปว
ง ขอจงเป็นผู้ได้ร
ง ขอจงัเป็นผู้ได้รับ
บ ส่วนบ
ส่วนบุญ
ุญ แห่งทานนี
แห่ง้ทานนี
ตาม้ความประส
ตามความประส
งค์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
งค์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะเคภันเตสังโฆชนะโตเอโสปฐมภาโคเทรัสสะภาปุนาติอวาเสสะภาคาอัมหากังปาปุนันโตภิกขุจะคมัตถาจะยะคาสุขังปริภุญชันโต
สาธุ สุภาพบุรุษก็ประเคนบาตรได้เลยครับ ช่วยกันประเคนบาตรครับ ท่านได้นำเครื่องไทยธรรมมา เป็นน้ำเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับประเคนถวายได้ตอนนี้เลยเชิญครับญาติธรรมครับ จะเป็นน้ำเป็นอะไรก็แล้วแต่ประเคนถวายได้ตอนนี้เลยครับ
วางชิดเลยวางชิดเลยครับวางชิดไหนก็น่าจะ
ครับ ท่านจับแล้วแจกไหนแล้วติดเลยครับแจกติดเลยครับติดเลยครับตรงไหนก็ได้ครับตรงไหนก็ได้ครับติดเลยครับ ติดเลยครับ ท่านจับไปแล้วก็ เราไปเกณฑ์ที่ติดเอวได้เลยครับ เชิญเลยครับหมดหรือยังครับเชิญครับ ท่านที่ได้นำน้ำหรือเครื่องไทยธรรมอะไรก็แล้วแต่ก็ มา ลาไป ประเคน
ประธานของเรายิ้มสวยเลยครับวันนี้
ได้ตอนนี้เลยนะครับเชิญนะครับ
บายบายด้วย
วะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปะกัปปะติ
เห็นบ่ เห็นผมบ่
อิชิตังปัตถิตังตุมหัง
เห็นบ่
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส